เรามาดูพระเอกของเรานะครับ ที่เป็นถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของ s t e c ในขณะนี้นะครับเกี่ยวกับสมบัติของ Self Healing เหมือนกันนะฮะ ก็จะ scratch ลงไปนะครับ แต่ผมจะไม่ scratch ตัว ด้านขวาที่ไม่มีฟิล์มเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเกิดรอยไม่สวยงามนะครับ ให้เห็นนิดหน่อยนะครับ ให้เห็นนิดหน่อยนะครับพอเป็นพิธีนะครับ โอเคนะฮะก็เกิดร่องรอยให้เห็นชัดพอสมควรแล้วนะครับ เอาละครับทำหน้าที่ต่อเลยครับ Self Healing จะทำหน้าที่ได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ ส่วนด้านขวาแน่นอนนะครับมันมีร่องรอยที่ตกค้างอยู่ไม่หายเลยครับตอนนี้ ยังอยู่เท่าเดิมนะครับมันคงไม่สามารถที่จะทำให้ร่องรอยที่ถูก scratch นั้นหายออกไปได้นะครับ เรามาดูด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือ นะครับ ก็ยังมีความช้าของการเกิด Self Healing เนี่ย สู้ A1 ไม่ได้ <coughs> สู้ A1 ไม่ได้นะครับ เนี่ยส่วนด้านขวาเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จากที่เรา scratch จะค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไปนี่สักประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ แต่ยังไม่หมดนะฮะ <coughs> มีความค่อนข้างช้า นะครับ ดูเหมือนจะช้ากว่า Dino-Lite ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ DYNOshield นี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ อาจจะ hydrophobic ดีนะครับ แต่ว่าการเกิด self healing นั้น ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ โอเคนะฮะก็ค่อยๆหายไปขณะที่ด้านขวานั้น แน่นอนครับยังปรากฏอยู่ชัดเจนนะครับ ด้านนี้ยังหายอยู่ยังไม่หายเลยนะครับ นี่คือคุณสมบัติ self healing ของ DYNOshield นะ ซึ่งถ้าให้ดาวก็อยู่ที่สัก3ดาวเองครับตัวนี้